ยังไม่หมดแก ย่าเอานมมาให้อีกอะ เนี่ยแหละ คือตอนแรกอะฉันทิ้งนมไปแล้วนะ คือย่าฉันอะเอาให้ตั้งแต่ข้างนอกแล้ว คือฉันถืออันนี้เข้ามาพร้อมกับนม อันเนี้ยตั้งอยู่แล้ว เพราะว่าฉันจะกินกับอันนี้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยย่าก็บอกว่ากินนมให้หมดอะ กินก็ได้ อร่อยมาก นมโรงเรียน นมเขาเรียกนมอะไรนะ นมหนองโพ นมโค 100% หมดแล้ว หลอดออกมาแล้ว หมดแล้ว รอกินน้ำอีก น้ำเนี้ยชื่นใจมาก มาอุดหนุนได้ คนที่อยู่ตะกั่วป่าสามารถอุดหนุนได้นะคะทุกคน เพราะว่าเขาขายที่ตะกั่วป่าที่ว่ามันจะเป็นร้านแบบรถพ่วงประมาณนั้นนะทุกคน ไปซื้อได้ บ๊ายบาย